พี่น้องประชาชนก็ต้องร่วมกันตั้งแต่เริ่ม ลด ลดสิ่งที่จะเกิดเป็นขยะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีต้องเริ่มลดและเกิดจิตสำนึกในการปฏิบัติตัวของการบังคับใช้กฎหมาย แต่ก็ต้องเน้นทั้งสองเรื่องควบคู่กัน รีไซเคิล ก็เหลือจำนวนขยะไม่มากก็เอาไปกำจัดที่ตรงนี้
อ่าข่าวสระแก้วฮะท่าน
ก็
มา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 
หลาย
เรียกร้องเรื่องของธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมค่ะว่า ปัญหาการทำ
ประเด็นยังไงประเด็นอะไรไหม
ประเด็นในเรื่อง การให้ข้อมูลในเรื่อง ราชการไม่ให้ข้อมูลประชาชน ไม่ให้เลยค่ะ การไม่ให้เลย
แบบเมื่อกี้นี้เราก็ทำให้ได้โรงงานน้ำตรงน้ำตาลอะไรบ้างเดี๋ยวไหม
อันนี้เป็น อันนี้ใช่ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่าง
ที่โรงงานน้ำตาลจะเปิดอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
ก็ส่งคนเข้าไปดูก่อนก็ต้องไปตามขั้นกฎหมาย
ใช่ครับ
ไปตามขั้นกฎหมายแต่เขาไม่ได้ดูข้อมูล เป็นของประชาชน
นะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
เอาที่อยู่ที่ที่ผมรายงานท่าน
อ่า ก็จะก็ส่งคนไปดูเนี่ยจำได้ปะจีนเนี่ยอ่านจำได้สระแก้วอ่ะสระแก้ว
อยู่ครับ สระแก้วผมผมอยู่กับท่านประกอบ
เอ่อ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
นะเดี๋ยวไปอ่านเดี๋ยวไปอ่าน
ฝาก ฝากนายด้วยครับ
ก็มันจะมีอีกหลายประเด็นค่ะแต่เดี๋ยวขอขอเรื่องสระแก้ว
ฝากนายด้วย
กำลังเดี๋ยวไปเยี่ยมเลยสระแก้ว
ก่อน